ฝนตกค่ะ ฝนตกฝนตก เย็นชุ่มฉ่ำค่ะ บ่ต้องรดน้ำต้นไม้เลยค่ะ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเรือกะจอดอยู่หน้าเฮือนเตรียมพร้อมนี่ตกลงมาโลดเอาให้ท่วมพู้นน่ะ มีเรือแล้ว เรือเด้น่ะ น่ะ เรือ ตกรถตอนนี้คะแนนอย่าตกตอนแลงนะ ไปหับเด็กน้อยนักเรียนน่ะ ฝนตกแล้ว ออกไปใส่บ่ได้แล้ว นอนจ้า ได้บรรยากาศ บรรยากาศฝนตกแล้ว เบิ่งใบไม้ตก ตอนแลงละให้หยุดตกเด้ ไปหับเด็กน้อยนักเรียน บ่หยุดตกกันละยากอีกแล้วบัดนี้ รถใหญ่ก็ขี่บ่เป็นนี่แล้ว ขับรถใหญ่บ่เป็น มีแต่มอเตอร์ไซค์หั้นแหล้ว ขาวหมดเลยโห ตายแล้วคนมาส่งของค่อยมื้อนี้ ฝนตกแล้วค่ะ ฝนตกแล้ว ตกหน้าฝนเนาะ ฝนก็ตกได้ตกดีและหน้าลงนา